มีคำพูดหนึ่งจากฝรั่งนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบคำนี้มาก เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยน mindset เนี่ยใช้ระยะเวลา 1 วัน ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนนิสัยเนี่ยใช้ระยะเวลา 21 วัน แต่ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยใช้ระยะเวลา 365 วัน ซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบคำนี้มากเลยนะ และผมก็เห็นด้วยกับคำนี้มากๆ ผมเริ่มต้นทำออนไลน์เนี่ยนะครับมาตั้งแต่ปี 2020 แต่มันจะมีอยู่ปีปีหนึ่งที่ชีวิตผมเติบโตแบบก้าวกระโดด ปีนั้นก็คือปี 2023 ปี 2023 นี้ผมเก็บตัวอยู่นิ่งๆ เงียบๆ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อให้ตัวเองเติบโตมีรายได้มากยิ่งขึ้น มีผู้ติดตามเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในช่วงปีปีนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมสามารถเขียนโพสต์หนึ่งนะครับลงไปใน Facebook แต่ได้ยอดขายกลับมา 30,000 บาทภายในระยะเวลาแค่ 1 วัน ไม่ยิง ad สิ่งนี้มันเกิดขึ้นภายในปีนั้น และหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆ ขยับตัวเองมาทำ YouTube มีคนดูมากยิ่งขึ้น มีคนติดตามมากยิ่งขึ้น จนมีคลิปที่ mass แล้วก็ปัจจุบันนี้มีคนเชิญไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ไปออกงานมีคนรู้จักมีคนมาขอถ่ายรูปเพิ่มมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นมาหลังจากที่ผมให้ระยะเวลาตัวเองแค่ 1 ปี ซึ่งไอระยะเวลา 1 ปีตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเริ่มมันด้วยนะ แต่มันเป็นเพียงแค่เหตุบังเอิญบางอย่างที่ผมตั้งใจอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างกับตัวเอง ตั้งใจจะพิสูจน์อะไรบางอย่างกับคนรอบตัวว่า ผมสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ในโลกออนไลน์ และบังเอิญระยะเวลามัน 1 ปีพอดี มันไม่ได้เริ่มต้นวันที่ 1 มกราเป๊ะๆหรอกครับ แต่ว่ามันเริ่มต้นในช่วงกลางๆปี แล้วก็มาจบในช่วงกลางๆปีของอีกปีหนึ่งฉะนั้นครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเลยอยากจะมาแชร์เทคนิคต่างๆนะครับองค์ความรู้ต่างๆ ที่ผมมีให้กับทุกคนได้ลองทำดู และผมหวังว่าปีปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณในชีวิต ฉะนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยนะครับผมอยากจะแบ่งออกมาเป็น 3 part หลักๆนะครับแล้วเราจะมาเริ่มต้นกันที่ part แรก part ที่ 1 ก็คือเรื่องของ mindset ครับ mindset อีกละหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันต้องมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความคิด มันพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ mindset มันจับต้องไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้สึกแบบนี้เนี่ยนะครับ ใจเย็นๆ สาเหตุที่ผมจะไม่ต้องเริ่มต้นในเรื่องของ mindset ก่อน เพราะมันเหมือนกับคำคำหนึ่งที่เขาพูดกันนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดติดกระดุมผิดเม็ด มันก็จะผิดไปตลอด ดังนั้นนะครับ ระยะเวลา 1 ปีเนี่ย ถ้าเกิดมองมันสั้นมันก็สั้น แต่ถ้าเกิดมองมันนานมันก็นาน และยิ่งเราลงมือทำไปเรื่อยๆทำตามเป้าหมายของตัวเอง 1 ปีเนาะ แล้วผลลัพธ์มันยังไม่ค่อยมีรายได้มันยังไม่เยอะเท่าที่ควร ผลตอบแทนต่างๆ มันยังไม่กลับมาเท่าที่ควรอ่ะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเลิก รู้สึกว่าท้อ รู้สึกว่าไม่อยากเอาแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติคุณมีองค์ความคิดบางอย่าง มี mindset บางอย่าง ตั้งแต่ตอนนี้ตลอดระยะเวลา 1 ปี คุณจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันจะช่วยทำให้คุณผ่านช่วงระยะเวลาที่เหนื่อย ช่วงระยะเวลาที่ท้อไปได้ ดังนั้นเราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกครับ คือความเบื่อจะทำให้คุณได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ และมันจะสร้างวินัยให้กับคุณ มีงานวิจัยหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเขาได้นำผู้ทดลองเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งและในห้องห้องนั้นเนี่ยไม่มีอะไรให้ทำเลยไม่มีมือถือไม่มีอะไรให้ดูไม่มีความ entertain อะไรเลยมีเพียงแค่ปุ่มปุ่มเดียวที่พอเขากดปุ๊บเขาจะถูกช็อตด้วยอิเล็กทรอนิกส์ช็อตซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับคนที่เข้าไปทดลองกดปุ่มนี้แล้วพอเขากดปุ่มเขาก็ถูกช็อตสิ่งนี้มันหมายความว่ายังไงครับสิ่งนี้มันหมายความว่าคนส่วนมากไม่สามารถทนอยู่กับความเบื่อของตนเองได้จึงเลือกทำบางอย่างถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะส่งผลที่มันไม่ดีต่อเขาก็ตามดังนั้นครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คืออะไรเราได้เรียนรู้ว่ามนุษย์เราทุกคน ล้วนทนอยู่กับความเบื่อของตนเองไม่ได้และทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอยู่กับเป้าหมายยิ่งตอนนี้ระยะเวลา1ปีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่สามารถทนกับความเบื่อได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับคุณจะออกนอกลู่นอกทางออกไปเที่ยวเล่นปาร์ตี้ซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับว่าตลอดระยะเวลา1ปีนี้คุณห้ามออกไปเที่ยวคุณห้ามออกไปไหนเลยเรียนเสร็จกลับมาทำงานทำงานเสร็จกลับมาทำงานเสริมเพิ่มเติมอยู่กับความเคร่งเครียดอยู่กับการทำตามเป้าหมายอย่างเดียวผมไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่คุณจำเป็นต้องเลือกตัวเองก่อนค่อยไปเลือกสิ่งอื่นคุณมีวันพักได้คุณมีวันเที่ยวได้แต่1สัปดาห์ถ้าเกิดคุณเที่ยวไป3วันอย่างเงี้ยคุณเที่ยวไป5วันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเยอะเกินไป1สัปดาห์เที่ยว1วันหรือ2สัปดาห์มีเวลา relax ออกไปเจอผู้เจอคนออกไปเที่ยวปาร์ตี้1วันผมมองว่ามันเป็นระยะเวลาที่มันโอเคถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากทำมันแค่ไหนก็ตามแต่เราก็ต้องทำมันเราก็ต้องอย่าหยุดทำมันมีบทสัมภาษณ์หนึ่งนะครับของพี่ท็อปทศพลแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบบทสัมภาษณ์นี้มากมันให้อะไรกับผมได้เยอะมากเขาบอกว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งครับเขาจะมันต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้มีซิกแพคให้มีกล้ามเพราะว่าเขากำลังจะถ่ายหนังเรื่องวัยหนุ่มรู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร deadline ที่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนหุ่นให้ได้เนี่ยมันขยับมาใกล้มากยิ่งขึ้นแสดงว่าเขาต้องออกกำลังกายหนักมากยิ่งขึ้นออกกำลังกายหนักมากขนาดไหนใน1สัปดาห์เขาต้องเดินให้ได้700นาที ซึ่งมันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับและรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาตื่นนอนขึ้นมางัวเงีย เปลี่ยนเสื้อผ้ากินน้ำลงไปฟิตเนสใต้คอนโดแล้วก็เดิน เดิน เดิน เดินเดินไปเรื่อยๆจนครบครบเสร็จปุ๊บหยุดเครื่องวิ่งขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงานทำงานเสร็จปุ๊บกลับมาพาตัวเองขึ้นลู่วิ่งแล้วก็เดินครบเวลาปุ๊บกดหยุดแล้วก็ขึ้นไปนอน แล้วเขาทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกๆวันจน1สัปดาห์ครบ700นาทีซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้ามากนะครับและแน่นอนเขาต้องทนอยู่กับความเบื่อของตนเองไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเขาได้หุ่นที่สามารถเอาไปแสดงหนังได้ฉะนั้นครับกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตถ้าเกิดคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณอยากจะได้แล้วสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเจอแน่ๆคือความเบื่อและอย่างต่อมานะครับอย่างที่2คือคนที่ดูธรรมดาไม่ได้แปลว่าชีวิตไม่ก้าวหน้าบางครั้งบางทีเนาะเรามีโซเชียลมีเดียแล้วเราก็เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตอนนี้ชีวิตเราอาจจะยังดูธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อนบางคนอาจจะประสบความสำเร็จแล้ว คนบางคนอาจจะไปเที่ยวที่นู่นเที่ยวที่นั่นเที่ยวที่นี่แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่นะทำไมชีวิตฉันมันธรรมดามากเลยชีวิตฉันยังไม่ไปไหนเลยแต่ใจเย็นๆอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะคนที่ดูธรรมดาไม่ได้แปลว่าชีวิตเขาไม่ก้าวหน้าไปไหนแต่ว่ามันกำลังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบเร็ววันแต่มันกำลังเดินหน้าอยู่เรื่อยๆมีหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมชอบมากจากหนังสือ Atomic Habit รู้ไหมครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าเกิดวันนี้คุณเดินเดินอยู่แล้วคุณไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ทุบหินครั้งเดียวแล้วแตกเลย คุณจะคิดว่าคนคนนี้มีพลังที่เยอะมากๆสามารถทุบหินหนึ่งครั้งแล้วแตกได้เลยหรือคุณจะคิดว่าคนคนนี้ทุบมาแล้วเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งแต่บังเอิญคุณเดินมาแล้วเขาทุบแล้วมันแตกพอดีผมเชื่อว่าหลายๆคนจะคิดว่าเป็นแบบที่2คือเขาทุบมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้งกว่ามันจะแตกฉะนั้นผมมองว่าสิ่งนี้มันก็เหมือนกับชีวิตบางครั้งบางทีเราลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไปเรื่อยๆที่มันดูธรรมดามากๆแล้วเราก็ด้อยค่าตัวเองว่าทำไมเราดูธรรมดาจังแต่เราลืมไปว่าไอ้ความธรรมดาเหล่านี้มันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายสิ่งที่มันดูธรรมดาตรงนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่มันไม่ธรรมดาขึ้นมาทันทีถ้าวันหนึ่งเราทำมันสำเร็จมันก็เหมือนกับการที่ตอนนี้คุณกำลังทุบหินอยู่แล้วคุณเห็นคนที่เขาทุบหินแตกแล้ว คุณก็จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาดังนั้นปล่อยเขาไปไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตั้งใจทุบหินของคุณไปเรื่อยๆรอวันหนึ่งที่มันจะแตก ซึ่งมันแตกแน่ถ้าเกิดคุณไม่หยุดทุบมันซะก่อนและอย่างต่อมานะครับอย่างที่3ไม่ต้องอัปเดตชีวิตทุกช่วงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในสมัยปัจจุบันนี้เนาะก็คือเราชอบโพสต์ Facebook โพสต์ IG Story อัปเดตชีวิตนะครับว่าชีวิตนี้เป็นยังไงบ้างแต่ผมมีความคิดส่วนตัวนะอันนี้ความคิดส่วนตัวของผม ไม่จำเป็นต้องอัปเดตทุกอย่างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบอกเป้าหมายทุกอย่างก็ได้เพราะผมมีความรู้สึกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดคือผมไม่ได้อัปเดตชีวิตอะไรให้กับผู้คนผมอัปเดตอีกทีหนึ่งก็คือผมมีชิ้นงานชิ้นนั้นออกมาแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันทรงคุณค่ามากกว่าช่อง YouTube ผมช่อง Facebook ผมไม่เคยบอกคนรอบตัวเลยนะครับว่าผมทำแต่ คนรอบตัวผมรู้ในวันวันหนึ่งที่สื่อเหล่านี้คลิปเหล่านี้มันแมสไปจนถึงเขาแล้วและเขาก็รับรู้เองแล้วที่สำคัญเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปกับการตอบโต้กับคนอื่นบางคนอาจจะเห็นด้วยกับเป้าหมายเราบางคนอาจจะบอกว่าเราบ้าหรือเปล่ามีเป้าหมายนี้จะทำสำเร็จได้เหรออย่าทำเลยลดเป้าหมายลงมาหน่อยไหมท้ายสุดมันจะเกิดการบั่นทอนท้ายสุดมันจะเกิดการตอบโต้บางอย่างดังนั้นไม่จำเป็นต้องอัปเดตชีวิตทุกช่วงเวลาขนาดนั้นก็ได้อย่างที่4คือใช้พลังกับสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นเป็นปกติมากๆที่คุณลงมือทำตามเป้าหมายแล้วยิ่งคุณให้ระยะเวลาตัวเอง1ปีเนี่ยสิ่งที่คุณต้องพบเจอบ่อยมากๆมากกว่าความสำเร็จซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะก็คือความล้มเหลวคุณจะต้องพบเจอกับความผิดหวังหลายๆอย่างคุณจำเป็นต้องพบเจอกับสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้แต่หน้าที่ของคุณคือชั่งสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มาโฟกัสสิ่งที่คุณกำลังควบคุมได้ซึ่งก็คือความรู้ความสามารถของคุณดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันพลาดมีคนบางคนไม่ได้เข้าใจคุณว่าทำไมคุณต้องเคร่งเครียดทำไมคุณต้องตึงกับเป้าหมายขนาดนี้ไม่เห็นด้วยกับคุณทุกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ปล่อยเข้าไปควบคุมสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้เท่านั้น ซึ่งก็คือความคิดแล้วก็การกระทำของคุณเอง และอย่างต่อมานะครับ อย่างที่ 5 สิ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากเลยนะ ก็คือ ไม่ต้องชนะวันนี้ แค่ไม่แพ้ระยะยาว ณ วันนี้คุณลงมือทำคุณอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่ควร แต่คุณรู้ไว้เลยครับว่าถึงวันนี้ยังไม่ชนะมันไม่เป็นไร แค่คุณไม่แพ้ระยะยาวก็เพียงพอ ทำ1ปีเนี่ยแพ้ไปเรื่อยๆนะครับ ผิดหวังไปเรื่อยๆ 6 เดือน แต่ไม่เป็นไร เดือนที่ 7 ถ้าเกิดคุณชนะ มันคุ้ม เก็ตปะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องชนะวันนี้แค่ไม่แพ้ระยะยาว แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณไม่หยุดทำยังไงคุณก็ชนะ และอย่างต่อมานะครับ part ที่ 2 ซึ่งเป็น part ที่สำคัญมากๆ คลิปนี้เรามาพูดคุยกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บตัว 1 ปี และมีชีวิตที่เปลี่ยนไป สิ่งที่ห้ามละเลยเด็ดขาดก็คือ part ของการพัฒนาทักษะ คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนนะครับว่า 1 ปีนี้คุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตด้วยทักษะอะไร มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไรทักษะนั้น และที่สำคัญพอคุณรู้แล้ว คุณจะพัฒนาทักษะนั้นอย่างไร ให้คุณเก่งจนสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซึ่งผมขอไม่ไกด์นะครับว่าทักษะที่คุณต้องเลือกมาเนี่ยมันคือทักษะอะไร คุณล้วนต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเอาทักษะไหนมาพัฒนาให้ชีวิตตัวเองดีมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เราจะมาพูดกันในเรื่องของ part นี้ก็คือการพัฒนาทักษะนั้นให้ดีมากยิ่งขึ้น ให้เก่งมากยิ่งขึ้น อย่างแรกครับคือเลือกเก่งลึกแทนที่จะรู้กว้าง ตอนนี้คุณอาจจะมีทักษะมากมายเลยนะครับที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่คุณพักทักษะเหล่านั้นไปก่อน คุณเลือกมาแค่หนึ่งทักษะที่มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ๆ แล้วคุณลงลึกกับเรื่องนั้น ให้คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนั้น เพราะผมเชื่อมั่นอย่างนี้ครับว่าคนที่เก่งกว้างรู้กว้างเนี่ยถามว่าดีไหมดีครับ แต่ในช่วงระยะเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆ ต้องการให้ชีวิตมันก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดอะสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือ เก่งแค่ทักษะเดียว แล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญในทักษะนั้นไปเลย พอคุณเก่งทักษะใดทักษะหนึ่งมากๆ สิ่งที่มันเพิ่มมาคืออะไรครับ องค์ความรู้ประสบการณ์ของคุณ แล้วพอความรู้คุณเพิ่ม ประสบการณ์คุณเพิ่ม ค่าตัวคุณก็เพิ่ม ฉะนั้นเลือกที่จะเก่งลึกแทนที่จะรู้กว้าง อย่างต่อมานะครับ อย่างที่ 2 พลาดได้ครับ แต่อย่าดราม่า คุณฝึกทักษะใดทักษะหนึ่งไปแล้ว มันเป็นปกติที่ช่วงแรกคุณจะยังไม่เก่ง ช่วงแรกคุณจะทำแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อทำงงงเก้เก้กังกังแต่พอพลาดแล้วอ่ะอย่าดราม่า ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับว่าหนึ่งในทักษะที่ผมเลือกที่จะทำมันและทำมันอยู่อย่างเดียว คือเรื่องของการพูดการสื่อสาร แน่นอนในช่วงแรกที่ออกมาพูดหน้ากล้องเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดู
อยากเปลี่ยนตัวเองแต่ยากเหลือเกิน
เริ่มต้นพัฒนาตัวเองได้เลยทันทีโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ผมพูดห่วยมาก พูดอะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้อะแต่มันเป็นเรื่องปกติครับ อันนี้คือคลิปแรกๆนะครับที่ผมทำซึ่งมันไม่ได้เป็นคลิปที่ดีมันดูเด็กน้อยมาก มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งมันจะกลายเป็นจุดแข็งคุณ แล้วพอคุณพลาดมาคุณอย่าดราม่าว่าทำไมฉันยังไม่เก่งทำไมฉันห่วยขนาดนั้นดราม่ากับชีวิตเศร้ากับชีวิต การดราม่าไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตคุณดีมากยิ่งขึ้น สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณดีมากยิ่งขึ้นก็คือ พลาดแล้วพัฒนาแล้วก็ทำต่อไป ดังนั้นถ้าเกิดพลาดมาไม่ต้องดราม่ากับตัวเองให้มันเยอะนะครับเซ็งได้เศร้าได้แต่ช่างมันช่างแม่งให้เร็ว และทำต่อไป อย่างต่อมานะครับคือ ความเชี่ยวชาญมาจากการทำซ้ำคุณจำคำคำนี้เอาไว้เลยนะครับว่า expert คุณจะไม่สามารถเป็นมันได้เลยถ้าเกิดคุณขาด experience expert คือผู้เชี่ยวชาญ experience คือประสบการณ์คุณไม่มีวันเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ถ้าเกิดคุณยังไม่มีประสบการณ์ดังนั้น ทำเยอะๆครับทำซ้ำไปเรื่อยๆ repeat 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 ไปเรื่อยๆอย่างที่บอกครับทนอยู่กับความเบื่อ เบื่อแล้วใช่ไหมในการทำสิ่งนี้แต่ก็ต้องทำต่อทำต่อไปเรื่อยทำต่อไปเรื่อยๆจนคุณกลายเป็น expert ในเรื่องเรื่องนี้ฉะนั้นจำเอาไว้นะครับว่าประสบการณ์สำคัญที่สุดให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของชั่วโมงบิน กว่าผมจะพูดแบบนี้ได้กว่าผมจะสามารถทำออกมาแบบนี้ได้ผมสะสมชั่วโมงบินมาเยอะมากๆจนสิ่งนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผมเป็นที่เรียบร้อยอย่างต่อมาการฝึกไม่ใช่แค่การทำซ้ำอ้าวไอ้เหี้ยไหนบอกให้ทำซ้ำใจเย็นๆนะครับมันจะไปต้อง repeat ไปเรื่อยแต่คำว่าการฝึกอะครับมันไม่ได้เป็นการ repeat แบบ วันนี้ทำ A พรุ่งนี้ก็ทำ A อีกวันหนึ่งก็ทำ A อีกวันหนึ่งก็ยังทำ A มันไม่ได้เป็นการทำซ้ำอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับแต่มันเป็นการทำซ้ำโดยเอาความผิดพลาดจากสิ่งที่เคยทำเอามาต่อยอดขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมทำ A วันนี้กลายเป็น A1 วันต่อมากลายเป็น A2 A3 A4 คือให้มัน A plus ขึ้นไปเรื่อยๆนึกออกว่าให้มันเป็นบวกขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลงมือทำแบบเดิมคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมดังนั้นถ้าเกิดสมมติคุณอยากเก่งในเรื่องเรื่องนึงคุณลงมือทำไปแล้วคุณอย่าทำแล้วก็ปล่อยทิ้งแล้วก็มาทำใหม่อีกทีหนึ่งด้วยการลงมือทำแบบเดิมแต่คาดหวังผลลัพธ์แบบใหม่คุณจำเป็นต้องลงมือทำเรียนรู้ว่าผลลัพธ์ที่คุณได้มาคุณพอใจไหมถ้าเกิดคุณไม่พอใจปรับอะไรได้บ้างเปลี่ยนอะไรได้บ้างและลองเอามาทำใหม่เพื่อคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆฉะนั้นอย่าคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆจากการกระทำเดิมๆและอย่างต่อมานะครับคือ ไปหาสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณเก่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับพอคุณพัฒนาทักษะใดทักษะหนึ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแน่นอนว่าคุณจะเก่งขึ้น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 แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเก่งแค่ในพื้นที่ของตัวคุณเองอ่ะมันอาจจะยังไม่เพียงพอคุณจำเป็นต้องไปหาสถานที่อื่นเพื่อให้ความเก่งของคุณเนี่ยมันพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับ ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการพูดผมการที่ผมพูดหน้ากล้องอยู่อย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆทุกๆวันทุกๆวันแน่นอนมันเก่งขึ้นมันเก่งขึ้นเราได้เรียนรู้เราพัฒนาเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมทำควบคู่กันไปคือ หาโอกาสไปพูดที่อื่นบ้างหาโอกาสไปพูดที่อื่นที่ไม่ใช่ห้องตัวเองไปพูดสัมมนาไปเป็นพิธีกรไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเองบ้างหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่จะทำให้เราเก่งมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเริ่มต้นง่ายๆจากการไปหาคอร์สก็ได้หาคอร์สดีๆสักคอร์สเรียนแล้วฝึกเวิร์กช็อปบางอย่างในคอร์สนั้นให้เราเก่งขึ้นฉะนั้นครับพาตัวเองไปสภาพแวดล้อมอื่นๆด้วยที่จะทำให้คุณเก่งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพาตัวเองไปสถานที่อื่นนะที่มันใหญ่กว่าตัวคุณแล้วคุณฝึกความสามารถนั้นที่คุณอยากจะเก่งกลับมานะคุณจะเก่งมากขึ้นกว่าเดิมเพิ่มขึ้นไปอีกเท่า2เท่า3เท่ามันจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆแต่สาเหตุที่เราจำเป็นต้องอยู่กับตัวเองแล้วพัฒนา skill ไปเรื่อยๆก่อนไม่เป็นเพราะว่าอะไรครับเพื่อเรียกความมั่นใจ เรียกความมั่นใจมันขึ้นมาก่อนว่าเฮ้ย เราสามารถทำสิ่งนี้ได้นะฉันสามารถพูดได้ฉันสามารถทำได้แล้วค่อยออกไปพูดให้คนอื่นฟังแล้วพอไปพูดให้คนอื่นฟังครั้งหนึ่ง2ครั้ง3ครั้งทำบ่อยๆความเก่งในเรื่องของการพูดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและ part ต่อมานะครับก็คือ part เรื่องของวินัย part เรื่องของวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและผมอยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟัง part นี้ให้ดีๆแล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเพราะว่าเราอยู่กับเป้าหมาย1ปีเนาะหนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้มันอย่างมากๆก็คือเรื่องของวินัยในการทำตามเป้าหมายให้ครบ1ปีให้ได้ฉะนั้นครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกใน part วินัยเลยก็คือวินัยไม่ใช่การเพิ่มความพยายามแต่คือการลดการตัดสินใจ ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้นะคุณลุกขึ้นมาจากที่นอนแล้วคุณจำเป็นต้องใช้ความพยายามเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันเพื่อทำตามเป้าหมายของคุณวินัยคือการลดการตัดสินใจครับสมมุติคุณต้องตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อทำตามเป้าหมายก่อนที่จะไปทำงานประจำแล้วมันจำเป็นต้องตื่นเช้ามากๆตี 4ตี 5อย่างเงี้ยสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือลดการตัดสินใจลดการตัดสินใจในที่นี้คือแทนที่คุณจะคิดว่าจะตื่นทันหรือตื่นไม่ทันจะตื่นดีไหมหรือว่าไม่ตื่นดีให้คุณลดการตัดสินใจเป็นการตื่นแน่ๆด้วยการพาตัวเองให้นอนเร็วมากยิ่งขึ้นพอคุณนอนเร็วคุณจะตื่นเร็วเอง เห็นอะไรไหมครับมันคือการลดการตัดสินใจ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณกำลังทำสิ่งใดก็ตามแต่แล้วคุณต้องเพิ่มความพยายามมากๆในทุกๆวันในการทำตามสิ่งนั้นคุณอาจจะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างผิดอยู่คุณลองมองดูว่าคุณสามารถลดการตัดสินใจอะไรในชีวิตได้เพื่อให้คุณไม่ต้องพยายามกับชีวิตมากขนาดนั้นแล้วมันจะทำให้วินัยของคุณเพิ่มขึ้นและอย่างต่อมานะครับอย่างที่2วินัยไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบแต่เป็นเรื่องของความต่อเนื่อง แน่นอนคุณเริ่มต้นทำในช่วงแรกๆมันจะยังไม่สมบูรณ์แบบหรอกไม่ว่าคุณจะพัฒนาทักษะอะไรอยู่ก็ตาม มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ เหมือนกับผมตอนฝึกพูดหน้ากล้องแรกๆมันไม่สมบูรณ์แบบเลยครับแต่สิ่งที่ผมทำคืออะไรครับผมทำต่อเนื่อง ผมทำเรื่อยๆเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ไปดูผมไม่ได้จบแค่คลิปนั้นผมทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนมันกลายมาเป็นทุกวันนี้ดังนั้นวินัยไม่เกี่ยวข้องกับความสมบูรณ์แบบมันเกี่ยวข้องกับความต่อเนื่องต่อเนื่องที่จะทำต่อเนื่องที่จะฝึกต่อเนื่องที่จะพัฒนาอย่างต่อมานะครับอย่างที่3ถ้าคุณจำเป็นต้องเริ่มใหม่บ่อยแปลว่าคุณอาจจะตั้งเป้าหมายใหญ่เกินสิ่งนี้มันหมายความว่ายังไงครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณ ทำไปเรื่อยๆ แล้วคุณล้มเลิกอีกแล้ว คุณเปลี่ยนเป้าคุณทำไปเรื่อยๆคุณล้มเลิกอีกแล้วคุณเปลี่ยนเป้า อาจจะเป็นเพราะว่าเป้าหมายที่คุณตั้งมันใหญ่เกินสมมติคุณอยากเป็น content creator แล้วคุณไม่เคยทำคอนเทนต์มาก่อนเลย คุณตั้งเป้าหมายใหญ่มากเลย ขอ1 ล้าน follower มันใหญ่มากเลยนะแล้วพอคุณทำไปเรื่อยๆ2 เดือนโอ้โห ยอด follow กูเพิ่มมา200อย่างเงี้ย มันจะเริ่มท้อ แล้วคุณก็จะเริ่มหมดวินัยแล้วพอคุณหมดวินัยคุณก็จะไป ตั้งเป้าใหม่ แล้วคุณก็ค่อยทำใหม่แล้วมันก็กลับมาเริ่มใหม่มันก็จะช้ากว่าเดิม ฉะนั้นนะครับอย่าตั้งเป้าใหญ่เกินไป ตั้งเป้าให้มันพอดีรู้ว่าสามารถจับต้องสิ่งนั้นได้แต่ยังไม่เคยได้สิ่งนั้นมาก่อนตั้งเป้าแบบนี้แทนสมมุติคุณอยากเป็น content creator แทนที่คุณจะไปตั้งเป้า1ล้าน follower คุณตั้งเป้า พูดยังไงก็ได้ให้เหมือน content creator มืออาชีพ แล้วพอคุณเหมือน content creator มืออาชีพเดี๋ยวยอด follow มันมาเองอะไรแบบนี้เป็นต้นตั้งเป้าให้เล็กจับต้องได้แต่ไม่เคยได้สิ่งนั้นมาก่อนอย่างต่อมานะครับอย่างที่4วินัยคือการเลือกความไม่สบายเล็กๆเพื่อหลีกหนีความเสียใจใหญ่ภายหลังมันมีคำพูดหนึ่งครับที่ผมชอบมากเขาบอกว่าความเจ็บปวดของเราเนี่ยนะครับมีอยู่2แบบ แบบที่1คือความเจ็บปวดจากการฝึกความเจ็บปวดจากวินัยความเจ็บปวดจากการเซตระบบให้ตัวเองทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเป็นระบบกับความเจ็บปวดแบบที่2คือความเจ็บปวดจากการขี้เกียจถามว่าความเจ็บปวดอย่างแรกมันเจ็บปวดยังไงครับโหการมีวินัยเนาะมันต้องฝืนตัวเองมันต้องทนกับความเบื่อใช่ไหมที่เราพูดคุยกันไปตอนแรกมันจำเป็นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองทำต่อไปได้เรื่อยๆสิ่งนี้มันคือการฝืนแต่คุณรู้ว่าคุณฝืนคุณทำ และในอนาคตมันจะส่งผลดีต่อตัวคุณ1ปีนี้คุณจะไม่เสียเปล่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือความเจ็บปวดจากการขี้เกียจแน่นอนณตอนนี้คุณสบายแต่จบปีปีนี้ไปคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะ จบปีปีนี้ไปคุณยังอยู่ที่เดิมนะสุดท้ายครับมนุษย์เราเนาะชีวิตมันเต็มไปด้วยทางเลือกไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตามแต่ท้ายสุดคุณจะได้ผลลัพธ์ต่อสิ่งที่คุณเลือกทั้งหมดดังนั้นวันนี้คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะมีวินัยกับมันในการลงมือทำตามเป้าหมายทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วเชื่อเถอะว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันประสบความสำเร็จขึ้นมาเองดังนั้นจงมีวินัยเลือกความไม่สบายในตอนนี้เพื่อสบายโคตรในอนาคตดีกว่าสบายในตอนนี้แล้วลำบากในอนาคตและอย่างต่อมานะครับอย่างสุดท้ายคุณไม่ได้ขาดความสามารถคุณขาดวินัยคำนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครติดตามฟังผมมาทุกคลิปเนี่ยผมจะพูดคำนี้บ่อยมากว่าทุกคนไม่ได้ขาดความสามารถนะทุกคนขาดวินัยความสามารถเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ครับคุณพัฒนาทักษะไปเรื่อยๆคุณหาความรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีเพิ่มเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแต่หนึ่งสิ่งที่คุณขาดไปจริงๆคือวินัยวินัยในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องวินัยในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องวินัยในการทำตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่องฉะนั้นครับต่อให้คุณจะพัฒนาตัวเองต่อให้คุณจะพัฒนาทักษะของคุณต่อให้คุณจะพัฒนาความคิดของคุณแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณขาดวินัยในการลงมือทำมันอย่างต่อเนื่องปีปีนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรและเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ผมกำลังทำอีบุ๊กอยู่เล่มนึงนะครับชื่อว่าชาตินี้ต้องมีวินัยอีบุ๊กเล่มนี้ครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวินัยแต่ว่ามันไม่ใช่ เรื่องของวินัยที่แบบไม่มีใครเคยพูดมาก่อนนะเป็นเทคนิคที่แบบพิสดารนะครับไม่เคยได้ยินมาจากที่ไหนเลยไม่ใช่อย่างนั้นอีบุ๊กเล่มนี้เป็นอีบุ๊กที่ผมนำองค์ความรู้จากหนังสือเล่มอื่นๆไปลงมือทำกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ตัวเองกลั่นกรองออกมาจากองค์ความรู้หลายๆอย่างที่ไปลงมือทำและออกมาเป็นอีบุ๊กเล่มนี้ที่สำคัญครับอ่านง่ายอ่านสนุกเอาไปลงมือปรับใช้ในชีวิตได้จริงเหมือนกับคลิปวิดีโอนี้ดังนั้นถ้าเกิดสมมติคุณมีความรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้ตอบโจทย์คุณขนาดไหนคุณบันเทิงกับคลิปนี้ขนาดไหนคุณได้ประโยชน์จากคลิปนี้ขนาดไหนคุณชอบสไตล์ในการเล่าเรื่องของผมอีบุ๊กเล่มนี้จะเป็นแบบนั้นเลยครับและผมเชื่อมั่นมากๆว่าอีบุ๊กเล่มนี้จะเข้าใจคุณมากๆนะครับว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่ที่ทำให้คุณไม่สามารถมีวินัยได้และองค์ความรู้บางอย่างในคลิปวิดีโอนี้ก็มาจากอีบุ๊กเล่มนี้เช่นเดียวกันฉะนั้นครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครสนใจอีบุ๊กนี้นะครับอยากจะลองอ่านอีบุ๊กนี้นะครับสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับในราคา325 บาทแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเปิด pre-order อยู่นะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณสนใจนะคุณสามารถเป็นเจ้าของอีบุ๊กเล่มนี้ได้ในราคา235 บาทสิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับมีอยู่3อย่างด้วยกัน1คืออีบุ๊กชาตินี้ต้องมีวินัยนะอันนี้คือชื่อหนังสือนะ อันที่2คือกลุ่ม community นะครับที่ผมจะไปไลฟ์พูดคุยพิเศษในกลุ่มนี้นะครับเพื่อตอบคำถามทุกๆอย่างที่คุณสงสัยนะครับอย่างที่3ครับคือ Audio Book สุดพิเศษนะครับที่ผมจะทำแล้วก็มอบให้กับคุณเพื่อให้คุณมีวินัยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเสริมเพิ่มเติมให้คุณเก่งเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถจองได้นะครับโดยการทักไปที่ @FolkyFolks นะครับชื่อตามช่องเลยนะครับจากนั้นพิมพ์ไปว่า D1 นะครับไปที่กล่องข้อความระบบจะขึ้นชื่อบัญชีธนาคารพร้อมกับเลขบัญชีในการโอนให้กับคุณนะครับคุณก็สามารถโอนเสร็จปุ๊บส่งสลิปเงินกลับมาพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็รอรับอีบุ๊กได้นะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้กำลังเปิด pre-order อยู่คุณจะได้รับอีบุ๊กเล่มนี้นะครับภายในวันที่15 กุมภาพันธ์ซึ่งราคาพิเศษราคา pre-order เนี่ยนะครับอยู่ถึงแค่วันที่30 มกราคมนี้เท่านั้นถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะจับจองอีบุ๊กเล่มนี้นะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะในช่วงนี้ก็จะได้รับราคาพิเศษไปนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นเทคนิคต่างๆนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อที่ปีนี้คุณจะกลายเป็นคนที่เก็บตัวเงียบ1ปีแล้วกลับมาเป็นคนใหม่จนคนอื่นตกใจ ฉะนั้นครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับอย่างที่บอกครับว่าความคิดอ่ะ มันใช้ระยะเวลาแค่1วัน นิสัยเนี่ยมันใช้ระยะเวลา21วัน แต่ชีวิตเนี่ยมันใช้ระยะเวลา365วัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตจงให้เวลากับมันไม่มีสิ่งใดที่ได้มาฟรีๆและเชื่อเถอะว่าการลงมือทำครั้งนี้นะครับเพียงแค่ระยะเวลา1ปีผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณหลังจากนี้ไปอีกนานดังนั้นไปลงมือทำกันนะครับคลิปวิดีโอนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยหากคุณไม่ลงมือทำแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย